โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้อยู่กับผมโก๋เจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับ และวันนี้เราจะมาเล่นแบล็คแจ็คของค่าย Evolution เหมือนเดิม มีคนขอมาเยอะนะครับเลยจัดให้หน่อยละกัน เดี๋ยวจะหาว่าไม่เล่นตามคำขออะไรเงี้ย ทุน 4,200 นะครับวันนี้เบาๆเนาะ หมายแรกครับ500 บาทเปิดหัวไปก่อนชิมลางเขาเรียกชิมลางออเดิร์ฟอะออเดิร์ฟถูกละ ออเดิร์ฟอะ นี่ทุนหนานิดนึงนะครับทุน 4,000 นะเล่นแบบบ้าๆกันไปเลย เราใครสนใจนะครับอย่าลืมนะครับทักมาเล่นได้นะครับนะวิธีการเล่นแบล็คแจ็คผมก็สอนไปแล้วนะ เปิดแรกนะแจ็คมา9มาสวยไพ่แรกเปิดมาสวยครับอย่างนี้พอเลยพระเจ้าถือ10นะ แอบน่ากลัวเหมือนกัน พระเจ้าเปิดได้10ก็ชนะเราไปเนาะ เทคนิคการเล่นนะครับ ถือว่า แนวทางการเล่นดีกว่า ก็สอนไปแล้วนะไปหาดูได้นะคลิปเก่าๆนะวิธีเล่นอะไรอย่างนี้แบล็คแจ็คเล่นง่ายมากครับ แค่อย่าให้แต้มเราเกิน21แต้มเท่านั้นเอง โอเคเจ้าเปิดมาเป็นเอนะครับน่านหมายแรกก็โดนไปเลย ฉุนเลยหมายแรกก็ฉุนเลยวะ ใส่กันไปเลยเกิน1,000พอ ใจเย็นนะ เพื่อนๆชอบเล่นนะครับมือใหม่นะที่เขามาเล่นนะเขาบอกเล่นสนุกดีนะสนุกกว่าบาคาร่าที่พวกผมเคยเล่นมาอีก โอเคเอ็ดมาอุ้ยโอ้ยอย่างนี้ขอ10ได้ไหมแบ็คแจ็คได้ไหมโอเคติดแบ็คแจ็คครับอย่างนี้เราได้ 2,500 นะแบ็คถ้าติดแบ็คแจ็คเนี่ยได้กำไรเพิ่มจากทุนครึ่งหนึ่งนะ โอ้ ชิลอย่างนี้ชิลกำไรอะ งงดิงงดิอีหมวยนี่งงดิ ฮะหมวยงงดิ พี่ทำไพ่ครับน้องขออภัยด้วยนะ น่าจืดไปเลย5ไม่สวยนะ5เนี่ย โอเคโอ้ถ้า5คู่10แต้มถือว่าสวยครับ โอเคขอนะ ขอ10มาเป็น20แต้มจบๆไหนเนี่ยได้ไหม <coughs> อันนี้เกาคงเกาคางอันนี้ หน้าซีดโดนพี่แบ็คแจ็คเมื่อกี้หน้าซีดหน้าซีดละหมวย กำไรหอมปากหอมคอแล้ววันนี้เล่นให้ดูกันสนุกสนุกนะ แต่ก็ยังไงก็หวังกำไรนะครับ โอเค9สวยครับ19พอเลยแต้มสูงนะรอบนี้เล่นนะ ถือว่าได้ลุ้นนะเขาถือ3ด้วยเขาน่าจะเปิดยากหน่อยจะกินแล้วยากหน่อยถูกปะล่ะ เนี่ยนะครับเสน่ห์ของแบ็คแจ็คนะครับก็คือเราขอหรือเราพอก็ได้มันอยู่ที่ตัวเราเนาะ นี่ถามว่า19ผมจะขอได้ไหมผมก็ขอได้นะ นั่นมีคนขอไงเนี่ยได้เอเป็น20แต้มถ้าขอแต่ผมไม่ขอ คือเจ้ามือเขาไม่ได้บังคับแล้วเนาะมันอยู่ที่เรานะครับว่าเราชอบหรือไม่ชอบพอใจหรือยัง เสน่ห์ของมันนะ ใครสนใจนะครับอย่าลืมนะทักมาเล่นได้นะ ยังมีคนขออีกเหรออุ้ยเอสออก2ใบเลยเหรอ เสียดายเนาะเอ็ดเนี่ยจริงน่าจะเก็บไว้ให้รอบหน้านะ พอยังมีคนคออีกเหรออ๋อเขาน่าจะเล่นแยกไพ่เนาะ มี5คู่อะไรเงี้ยบางคนน่าจะเล่นแยกไพ่นะเราก็รอกันไปนะ มันจะหมดแล้วมั้ง โอเคเจ้าเปิดเป็นเท่าไหร่ครับ7เจ้า10แต้มเฮ้ย เจ้า20หน้าเจ้าแดก ไม่เป็นไร ต้องมีได้มีเสียกันบ้าง ไปเลยรอบเนี้ยขอเลย1,500 สวยๆหน่อย โอ้เปิดให้5หรอ เจ้าก็5เรา15โอ้15นี้เล่นยากนะตรงๆนะ เพราะว่าโอกาสที่มันจะเกิน21เนี่ยค่อนข้างสูง แต่แต้มมันก็ยังน้อยนะ ผมลงไป1,500ด้วยผมพอดีกว่า1,500นี่เยอะนะ เพราะเจ้าก็ถือ5เหมือนกันเจ้าอาจจะ15เหมือนกันแล้วก็เปิดอีกใบได้เกิน15อะไรเงี้ย โอ้ถ้าขอเป็น21เหรอโอ้ไม่ขอละเมื่อกี้โอ้ นั่นโดนแดกโอ้ถ้าเมื่อกี้ผมขอผมได้21แต้มเนี่ย ฉุนเลย อย่างนี้ฉุนเลย ขอทุนคืนก่อนเลยทุนคืนก่อนเลย เริ่มมีอารมณ์ โอเคแจ็คมาขอเอ็ดได้ไหม โอเคแบ็คแจ็คเรียบร้อยแบบนี้ได้เท่าไหร่โอ้3,750นะครับได้โบนัสเพิ่มนะโอ้ แด้กลับ มาสู่เกมละตอนนี้กำไรนิดๆหน่อยๆละจากเมื่อกี้จะหมดตัวแล้วนะ โอเคเบาๆก่อน750เพราะเพิ่งแบ็คแจ็คไงเดี๋ยวมันแดกเงินเราอีกลงเยอะ ไม่3เจ้า4เรา10อุ้ยแต้มสวยนะ แต้มสวยนะขอขอบนะขอขอบได้ไหมขอ10ได้ไหม วันนี้เราเปิดมาจริงๆแต้มเราสวยนะเราเล่นวันนี้นะ19 20 19 20นี่บ่อยนะ ต้องกำไรหน่อยละมั้งวันเนี้ยมันจะขาดทุนหรอ โอ้ให้4งงอ่ะ4ก็เหนื่อยอ่ะต้องขอ ใช้เวลาเล่นนิดนึงนะครับแบ็คแจ็คนะเพราะว่ามัน ต้องรอคนอื่นด้วยเนาะ โอเคถ้าขอเมื่อกี้แตกนะ ขอนั่นแหละลืมไปว่าตัวเองขอโอเค เจ้าแดกไปรอบนี้ไม่เป็นไรลงไม่เยอะถือว่าล่ะ <coughs> มาหวดกันต่อเลย ไป1,500เอ็ดอุ้ยสวยครับ10ได้ไหมโอ้ให้9หรอโอเค20แต้มนะถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะแล้ว20แต้มสวยครับ ถ้า21มึงเอาเงินกูไปอีหมวย เปิดหน้ามามีแค่3เนี่ยถ้ามึง21มึงเอาเงินกูไป เอาเงินกูไปเลย 3เนี่ยมันต้องเปิดเท่าไหร่ต้องเปิด ให้ได้สัก10หรือไม่ก็เปิดเอทอะไรเงี้ยนะ มันยากหน่อยเว้ยหมวยจะกินเงินพี่อ่ะ นี่รอคนอื่นนะครับ <coughs> เจ้าว่าไง9 12น่านเจ้าแต่ว่าไงบอกแล้วเกือบนะ 6,000 ครับผมกำไร 2,000 แล้วนะเนี่ยเอาตรงนะใช่ไหมผมเอามา 4,000 ประมาณ 4,200 นะนี่ก็กำไร 1,800 ละ เฮ้ยเปลี่ยนคนนะครับเบาๆกว่านะเวลาเปลี่ยนมือเนี่ย อีหมวยเวลามันเปลี่ยนมือเนี่ยมันชอบกินน้ำไม้แรก จากประสบการณ์ที่ผมพบเจอมานะ5โอเคหมวย10นะ2 7พอดีครับไม่พอนะ7แต้มนะ แต่ไพ่ของเจ้ามือเนี่ยผมว่านะแม่งมี10แน่นะไพ่ที่คว่ำอยู่นะ เวลามันเปลี่ยนมือเนี่ยมันชอบเอาเงินนะ9 16 16นี่มันก็ได้นะแต่ว่า แต่จริงก็อยากขอนะแต่ว่า ลุ้นยากนะ6 16อ่ะเพราะว่าเราต้องเอาเท่าไหร่ เราต้องเอาห้ามเกิน5นะต้องได้5น้อยอยู่นะนั่นถ้าขอได้10แตก เจ้ามือ17โอ้มันไม่ขอหรอ โอเคไม่เป็นไร ไม้แรกมันกินไม้ที่2มันต้องให้ก็ใส่ไปเลย ไม่พอเอาอีก หิวเงินมากว่าไง คิงสวยดิ คิงโอ้18โอเค18ไม่แย่เพราะเจ้าถือ2นะ เจ้าถือ2ถือว่าเราได้อยู่ได้ลุ้นอยู่18อ่ะ ก็ถือว่าแต้มสูงอยู่ มารอดูผมว่ามีคนขอนะ18ถ้าสมมติเราขอแล้วได้เท่าไหร่ ไม่มีใครขอเลยเหรอเจ้า8โอ้เจ้า19นั่นนั่น นั่นมันแดกเราแต้มเดียวว่าไง ฉุนอันนี้ฉุนเลย ฉุนเลยฉุนจริง วัดกันไปเลย น้องกับพี่ใครจะได้เงินไป มาดิ พออีกนะครับไม้นี้ ไปต่อหรือพอแค่นี้แต่จริงๆถ้าสมมติไม้นี้เข้าผมก็น่าจะพอแล้วนะ บัว10แต้มสวยเขาถือ9ขอขอบได้ไหมน้อง ขอ20แต้มได้ไหมเอ็ดก็ได้ไปจบๆไปเอาเอ็ดมา ถ้าสมมติเอ็ดถ้าผมเข้าแบ็คแจ็คเนี่ยผมก็จะได้ประมาณ 6,000 ใช่ไหมแล้วก็บวก 3,000 อีกครึ่งนึง 7,500 เลยนะ3หรอ13ไม่พอเอาอีก เจ้าถือ9นะเจ้ามี10เป็น19นะเราต้อง อย่างเฟี้ยวเราต้องได้สัก20แต้มนะ ขาดเท่าไหร่ขาด7ขอ7ไม่กับ8ได้ไหมหนู นั่นสวยดิ7อ่ะ20แต้มอ่ะ ถ้ามึงได้เกิน20นะถ้ามึงได้21นะมึงเอาเงินกูไปเลยไป แตกขออนุญาตพิมพ์เลย พิมพ์ไม่ได้หรอเอาใหม่สิ แตก เจ้าว่าไง19โอเคสวย 6,000 วันนี้เอามา 4,000 นะครับกำไรโดยประมาณ 1,800 นะ โอเคสำหรับใครสนใจนะครับทักมาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมไปก่อนนะเจอกันครับทุกคน